สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเราก็มีรถตู้ครับสำหรับใครที่ชอบออกทริปท่องเที่ยวเดินทางครับ มีมาชี้เป้ากันครับนะก็ วันนี้เป็น Toyota Hiace แอล เอช หนึ่งหนึ่งสอง นะครับนะ ก็เครื่องยนต์คันนี้เป็นดีเซลครับ สองพันห้าร้อย ซีซีครับ เป็นตัว สอง แอล ครับเกียร์ออโต้นะครับขี่ง่ายคล่องตัวครับพวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าครับนะขับขี่ง่ายแล้วก็สำหรับการเดินทางไกลๆนี่ก็ถือว่า สะดวกสบายมากๆเลยครับนะการที่ใช้พวงมาลัยไฟฟ้าแบบนี้ระบบแอร์คันนี้เย็นใช้ได้ครับ เครื่องยนต์นี่ก็วิ่งดีครับวิ่งทางไกลได้สบายครับไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนทะเบียนคันนี้พร้อมโอนครับภาษีไม่ขาดราคาผู้ขายตั้งไว้ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับนะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท ก็ใครสนใจไงก็สามารถติดต่อเจ้าของรถไปได้ครับผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปครับมีเบอร์โทรให้เรียบร้อย สามารถติดต่อเจ้าของรถได้โดยตรงเลยครับนะ ก็ ถูกใจไงก็แนะนำให้ไปดูตัวจริงกันด้วยครับไปลองขับลองเทสดูเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับ รถคันนี้อยู่จันทบุรีครับนะ โอเคนะคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ